ชนิดของคำ สวัสดีค่ะน้องๆ หลังจากที่เราได้รู้จักกับเรื่องกล้วยๆกันไปแล้ว ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับชนิดของคำกันค่ะ แต่เอ๊ะน้องๆยังจำกันได้ไหมคะ ว่าเราเคยเรียนเรื่องชนิดของคำกันไปแล้ว ถ้านึกไม่ออก พี่จะกลับไปทบทวนให้นะคะคำในภาษาไทยแบ่งออกเป็นเจ็ดชนิด คือคำนาม คำสรรพนาม คำกริยา คำวิเศษ คำบุพบท คำสันธาน และคำอุทานค่ะ แต่ในวันนี้เราจะมาเรียนชนิดของคำแค่สามชนิดนะคะ นั่นก็คือ คำนาม คำสรรพนาม และคำกริยาค่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาดูคำนามกันก่อนนะคะ
เจริน ทำไมอ่านหนังสือแค่เนี้ยต้องทำหน้าเครียดด้วยล่ะ
จะไม่ให้เครียดได้ยังไงพี่วิน วันนี้ครูสอนเรื่องชนิดของคำ แต่ว่ารินไม่เข้าใจ รินจึงมานั่งอ่านหนังสืออยู่นี่ไง แต่อ่านยังไงยังไงก็ไม่เข้าใจอยู่ดี เฮ้อ ยากจังเลยพี่วิน
ไม่ยากหรอกลิน เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟังเอง ถ้าอย่างนั้นเรามาดูเรื่องคำนามกันก่อนนะ
ค่ะ
คำนามคือคำที่ใช้เรียกชื่อคน สัตว์ สิ่งของ สภาพธรรมชาติ สถานที่ต่างๆ ทั้งที่เป็นสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิต ทั้งที่เป็นรูปธรรมและนามธรรม เรามาดูตัวอย่างประโยคกันดีกว่า เช่น นกกังเขนกำลังบินกลับรัง ในประโยคนี้มีคำว่านกและคำว่ารังเป็นคำนามสามัญ ส่วนคำว่ากางเขนเป็นคำนามสามัญย่อย
แล้วคำนามสามัญกับคำนามสามัญย่อย ต่างกันอย่างไรคะ
คำนามสามัญเป็นคำที่ใช้เรียกชื่อทั่วไปนี่แหละ เช่น นก แมว คน ปู เสือ ปลา เป็นต้น ส่วนคำนามสามัญย่อยก็จะเป็นการบอกย่อยของสิ่งต่างๆจ้า ถ้าอย่างนั้นเรามาดูประโยคตัวอย่างกันต่อเลยนะจ๊ะ ไม้สักให้ความหมายในด้านการมียศศักดิ์ คำว่าไม้ ความหมายและยศศักดิ์เป็นคำนามสามัญ และคำว่าศักดิ์เป็นคำนามสามัญย่อย ต่อมาก็คือคำที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นชื่อเฉพาะของคน สัตว์ สิ่งของ และสถานที่ เราเรียกว่าคำนามวิสามัญ คำนามวิสามัญส่วนใหญ่เมื่อจะใช้มักมีคำนามสามัญอยู่ข้างหน้าด้วย ยกตัวอย่างเช่น นักท่องเที่ยวชอบไปชมวัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ในประโยคนี้มีคำว่าพระเชตุพนวิมลมังคลาราม เป็นคำนามวิสามัญ และมีคำว่าวัดเป็นคำนามสามัญย่อยจ้ะ ประเทศไทยมีสินค้าออกที่สำคัญคือข้าว ประโยคนี้มีคำว่าไทยเป็นคำนามวิสามัญ และมีคำว่าประเทศเป็นคำนามสามัญ ถัดมาคือคำนามที่บอกลักษณะ
อันนี้น้องรู้ค่ะ คำนามที่บอกลักษณะ คือลักษณะนาม ซึ่งจะบอกรูปหรือขนาดของคำนามสามัญ
เก่งมากริน ไหนลองยกตัวอย่างให้พี่ดูซิ
เช่น เสือตาย สามสิบห้า ตัว เพราะติดเชื้อไข้หวัดนก คำประโยคนี้มีคำว่าตัว เป็นลักษณะนาม นาฬิกาข้อมือเรือนนั้นสวยจริงๆ ประโยคนี้มีคำว่าเรือนเป็นลักษณะนาม
และมีตัวอย่างคำลักษณะนามอื่นๆอีกนะ เช่น คน เล่ม อัน ชิ้น สาย แท่ง กระบอก ซี่ เป็นต้นจ้ะ ต่อมาคือ สมุหนาม เป็นคำบอกหมวดหมู่ของคำนามสามัญ เช่น ฝูงชนวิ่งกรูเข้าไปเก็บเมล็ดพันธุ์ข้าวที่ลานพิธีแรกนาขวัญ ประโยคนี้มีคำว่าฝูงเป็นสมุหนาม คณะกรรมการกำลังประชุมพิจารณาผลการสอบของนักเรียน ประโยคนี้มีคำว่าคณะเป็นสมุหนาม ไหนรินลองยกตัวอย่างอื่นๆให้พี่ฟังหน่อยซิ
ไม่รู้จะถูกหรือเปล่านะพี่วิน
เอาเถอะนะ
เช่นคำว่า กลุ่ม โขลง หมู่ กอง ชุด พวก เหล่า ทลายเป็นต้น
เก่งมากเลยริน อาการระนาม เป็นคำนามที่แสดงอาการมักมีคำว่าการ หรือความนำหน้า เช่น การพูด การเขียน ความรัก ความเมตตา เป็นต้น
ไหนพี่วินลองยกตัวอย่างประโยคให้รินดูหน่อยสิคะ
ได้เลย การสลักกาบกล้วยเป็นงานฝีมือของคนไทย ประโยคนี้มีคำว่าการสลักเป็นอาการระนาม ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของผู้ดี ประโยคนี้มีคำว่าความซื่อสัตย์เป็นอาการระนาม เรามาดูคำต่อมากันดีกว่าจ้าน้องริน นั่นก็คือคำสรรพนาม ซึ่งคำสรรพนามนั้นเราจะใช้ในการพูดหรือการเขียน เมื่อใช้คำนามคำใดคำหนึ่ง และจะกล่าวถึงคำนั้นๆในโอกาสต่อไป มักมีคำเรียกแทนคำนามนั้น คำสรรพนามแทนบุคคล เป็นคำสรรพนามใช้แทนผู้พูด ผู้ฟัง และผู้ที่ถูกกล่าวถึง เช่น ดิฉัน ผม อาตมา ข้าพเจ้า แทนผู้พูด พระองค์ เธอ ท่าน แก แทนผู้ฟัง เขา เธอ มัน ท่าน ใคร แทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะจ๊ะ วันนี้คุณยายไม่สอนฉันเย็บกระทง เพราะท่านไม่สบาย คำว่าฉันเป็นคำสรรพนามแทนผู้พูด และคำว่าท่านเป็นคำสรรพนามแทนผู้ที่ถูกกล่าวถึง คำสรรพนามชี้เฉพาะ เป็นคำสรรพนามที่บอกความหมายเฉพาะเจาะจง ซึ่งมีคำว่านี่ โน่น นู่น นั่น เช่นประโยคที่ว่า นั่นอ่านว่าอย่างไร คำว่านั่นเป็นคำสรรพนามชี้เฉพาะ ต่อมาคือคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ เป็นคำสรรพนามที่มีความหมายทั่วๆไป ไม่เฉพาะเจาะจง เช่นคำว่า อะไร ไหน ใคร เขาไม่เคยทำความเดือดร้อนให้ใครเลย คำว่าใครเป็นคำสรรพนามไม่ชี้เฉพาะ ต่อมาคือคำสรรพนามถาม เป็นคำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถาม เช่น ใคร อะไร ไหน มาดูตัวอย่างประโยค เช่น ใครเป็นคนเย็บกระทงห่อหมก คำว่าใครเป็นคำสรรพนามที่ใช้เป็นคำถาม เรียกว่าสรรพนามถาม และสุดท้ายคือคำสรรพนามแยกฝ่าย เป็นคำสรรพนามใช้เพื่อแยกคำนามออกเป็นส่วนๆ คือคำว่า ต่าง บ้าง กัน และตัวอย่างประโยคก็คือ คนไทยสมัยก่อนต่างก็รู้จักใช้ประโยชน์จากต้นกล้วย คำว่าต่างก็เป็นคำสรรพนามแยกฝ่าย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะน้องๆ รู้จักกับคำนามและคำสรรพนามกันไปแล้ว เรามาทำกิจกรรมกันบ้างนะคะ เฉลย ครูใช้ดินสอวาดรูปภาพ ตอนนี้เธอพักอยู่ที่ไหน สุดาเป็นเพื่อนของฉัน ผมจะรอคุณอยู่ที่สถานีรถไฟนะครับ บ้านคุณยายมีต้นกล้วยหลายสิบกอ กำลังออกปลีทุกต้น ทำกิจกรรมกันไปแล้ว เรามาดูกันต่อเลยนะคะ
มา เรามาดูคำกริยากันต่อดีกว่า คำกริยาเป็นคำที่บอกอาการหรือบอกสภาพของคน สัตว์ พืช สิ่งของ เครื่องใช้ เช่นคำว่ายิ้ม วิ่ง ล้ม กิน ตี เป็นคำกริยาบอกอาการ ส่วนคำกริยาบอกสภาพ เช่นคำว่า อ้วน ผอม ฉลาด โง่ เก่า ใหม่ ต่อมาก็คือคำกริยาอากรรม เป็นคำที่ไม่ต้องมีกรรมตามหลังก็ได้ใจความ เช่นคำว่า ถล่ม วิ่ง
พี่วินช่วยยกตัวอย่างประโยคให้น้องดูหน่อยค่ะ
ได้สิจ๊ะ ภูเขาถล่มเมื่อวานนี้ คำว่าถล่มเป็นคำกริยาอากรรม นักกีฬาวิ่งรอบสนาม คำว่าวิ่งเป็นคำกริยาอากรรม กริยาต่อมาคือคำกริยาสกรรม เป็นคำกริยาที่ต้องมีกรรมตามหลัง จึงจะได้ใจความสมบูรณ์ เช่นคำว่า เย็บ สลัก ยกตัวอย่างประโยค เช่น คุณยายเย็บกระทง ประโยคนี้มีคำว่าเย็บเป็นคำกริยา และมีคำว่ากระทงเป็นกรรม ช่างสลักกาบกล้วยให้เป็นลวดลาย ประโยคนี้มีคำว่าสลักเป็นคำกริยา และมีคำว่ากาบกล้วยเป็นกรรม และสุดท้ายคือคำกริยาต้องเติมเต็ม ซึ่งเป็นคำกริยาที่ต้องมีคำนามหรือคำสรรพนามทำหน้าที่เป็นส่วนเติมเต็มตามหลังเสมอ เช่นคำว่า เหมือน เป็น คือ ไหน รินลองยกตัวอย่างให้พี่ดูหน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยค่ะ เช่นประโยคที่ว่า ข้าวเป็นอาหารของคนไทย ประโยคนี้มีคำว่าเป็น เป็นคำกริยาต้องเติมเต็ม เชื่อกันว่า ไม้มงคล คือพืชที่นำความเจริญมาให้ผู้ปลูก ประโยคนี้มีคำว่าคือ เป็นคำกริยาต้องเติมเต็ม
เก่งมากจาริน ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนละกัน พี่ไปอาบน้ำก่อนดีกว่า
ขอบคุณนะคะพี่วิน
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
และก่อนจากกันวันนี้ เรามาทำกิจกรรมใช้เดี่ยวกันก่อนนะคะ รู้จักกับคำนาม คำสรรพนาม และคำกริยากันไปแล้ว ก็อย่าลืมกลับไปทบทวนด้วยนะคะ น้องๆ คะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว คงต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ